วันที่ 15 มิถุนายน ที่โรงเรียนสนามบินจังหวัดขอนแก่น นายธนวัฒน์ ธนคำมา ผู้อำนวยการโรงเรียนสนามบิน เป็นประธานจัดซ้อมแผนเผชิญเหตุสถานการณ์ฉุกเฉิน มีการใช้กระสุนเสียงจำลองสถานการณ์บทบาทสมมุติ โดยมีนางสาวอินทุอร โค้งวังชัย นางกุลปรียา กากแก้ว นายอรรถพร จอมคำสิงห์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนสนามบิน ตลอดจนครูที่ปรึกษาและนักเรียนระดับชั้นป.5 และป.6 เข้าร่วมในพิธีเปิดและร่วมซ้อมแผนดังกล่าวในการนี้ภายใต้การอำนวยการของพันตำรวจเอกปรีชา เก่งสาริกิจ ผู้กำกับสภ.เมืองขอนแก่น พันตำรวจโทเมธี ศรีวรรณา รองผู้กำกับปป.สภ.เมืองขอนแก่น มอบหมายให้ร้อยตำรวจเอกสุนทร ย่อยชา รองสารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.เมืองขอนแก่น เป็นวิทยากรให้ความรู้ หนีซ่อนสู้เมื่อเผชิญเหตุ โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมแสดงเสมือนจริง โดยเป็นการจำลองสถานการณ์ซ้อมแผนเผชิญเหตุ
ตามที่กระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดให้สถานศึกษาเตรียมความพร้อมในการเปิดเรียนในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ในเรื่องมาตรการรักษาความปลอดภัยนั้นนะครับ ทางกระทรวงได้ให้โรงเรียนดำเนินการตามมาตรการ 2 เตรียมแล้วก็ 2 ให้ ซึ่งประกอบไปด้วย 2 เตรียมหมายถึงการเตรียมความพร้อมด้านอาคารสถานที่สำรวจจุดเสี่ยงจุดอันตรายเพื่อแก้ปัญหาไม่ให้มีตรงนี้น้อยที่สุด เตรียมที่ 2 ก็คือเรื่องของการเตรียมด้านการจัดการเรียนการสอนให้พร้อม ส่วน 2 ให้ก็คือให้ที่ 1 ก็คือการให้ ความรู้กับนักเรียน เนื่องจากว่าในปีการศึกษาใหม่เนี่ยก็จะมีนักเรียนที่เข้าใหม่อาจจะยังไม่รู้เรื่องของ สภาพของอาคารสถานที่ก็ต้องให้นักเรียนมีความรู้ในการอยู่อย่างปลอดภัย อันสุดท้ายก็คือการให้ประสานกับหน่วยงานในเรื่องของการดูแลความปลอดภัย ซึ่งทางโรงเรียนได้ประสานกับทาง สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองขอนแก่นโดยผู้กำกับนะครับ ได้ให้ความกรุณาในการฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุในครั้งนี้ จากการที่ เราได้ทราบจากสื่อมวลชนในครั้งก่อนๆในเรื่องของความปลอดภัยในสถานศึกษาก็ดีปัญหาต่างๆด้านความปลอดภัยที่เกิดขึ้นตามสื่อมวลชนเนี่ยโรงเรียนก็เลยมี มาตรการที่จะซักซ้อมเรื่องนี้เพื่อรับมือกับภาวะฉุกเฉินที่จะเกิดขึ้นในอนาคตครับ
โรงเรียนสนามบินได้ ขอรับการสนับสนุนวิทยากรนะครับ ก็คือทางสถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นก็ได้มาให้ความรู้ บุคลากรทางการศึกษาครูบาอาจารย์และก็น้องๆนักเรียนเรื่องเกี่ยวกับเหตุ Active Shooter หรือเหตุกราดยิงนะครับ เหตุความไม่สงบต่างๆ เกี่ยวกับอาวุธรุนแรง ในสถานศึกษานะครับ ทาง สถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นก็เลยส่งนะครับวิทยากรอย่างเช่นผมร้อยตำรวจเอกสุนทรย่อยชานะครับ ก็เป็น รองสารวัตรป้องกันปราบปรามนะครับ ก็มาให้ความรู้น้องๆในเรื่องเกี่ยวกับ หลักการของเหตุ การป้องกันตัวนะครับการหลบหนีการซ่อนการสู้จะทำยังไงก็คือหลักการก็จะมีอยู่ว่า หนีนะครับซ่อนแล้วก็สู้นะครับเพื่อ นำมาใช้ประโยชน์ในการ ป้องกันเหตุที่จะเกิดขึ้นในอนาคตซึ่งเราไม่สามารถคาดการณ์ได้นะครับ